สวัสดีค่ะ วันพุธที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ไปงานวิชาภาษาไทย
นักเรียน
นักเรียน
เขียนคำ
เขียนคำ
ให้ตรง
ให้ตรง
กับภาพ
กับภาพ
ที่กำหนด
ที่กำหนด
ให้
ให้
แล้ว
แล้ว
นำมา
นำมา
แต่งประโยค
เป็นประโยค
แต่ง
เป็น
แต่งประโยค
ประโยค
กระบะ
จะปะ
ชนะ
จะนะ
ชะ
จะ
ชะ
จะ
นะ
นะ
โย
ลูนทะ
คะ โย
ลูนหะ
คะ คะ
ฮะ
ขยะ
ขยะ
ศีสะ
สี สีปะ
สะ สะ
จะ
มะระ
ปะนะ
ธรรมะ
คัมมะ
สุริยะ
ตุตีนะ
สุ
ตุ
ริ
ริ
ยะ
นะ
ภาชนะ
คาขานะ
ภา
ภา
ชนะ
ตะนะ
ฉัน
ฉัน
ชอบนั่ง
โตดัน
รถกระบะ
รถกระบะ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวทะเล
เกรซ
เกรซวิ่ง
เร็ว จึง
จึงนะ
ชนะ
ชนะเพื่อนทุกคน ปอยชอบเล่น
โย
โยน
คะ
ฮะ
จึง
จึง
มี
มีรูป
ร่าง
ร่าง มี
ดี
ดี ทีม
รับ
รับ
อาสา
อาสา
นำ
นำ
ขยะ
ขยะ ไป
ทิ้ง
ทิ้งทุกวัน
ศีรษะ
ศีรษะ
เป็นส่วน
เป็นส่วน
ที่
นี้
ที่
ที่
อยู่
อยู่
บนสุด
บนสุด
ของร่างกาย
ของร่างกาย ออกัส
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 ไม่ชอบกิน
ไม่ชอบกิน
มะระ
มะระ
เพราะ
เพราะมี
รส
รส
ขม
ขม
ธรรมะ
มานะ
ธรร
ธรร
มะ
มะ
คือสิ่งที่
คือสิ่งที่
มีจริง
มีจริง
ไม่มีใคร
ไม่มีใคร
เป็นเจ้าของ เป็น
เป็นเจ้าของ
ของ ระบบ
ตะหมอก
สุริยะ
ตติยะ
มีดวงอาทิตย์
มีมวลทาคิ
เป็นจุดศูนย์กลาง
เป็นสุตุตาย
ศูนย์กลาง
ผล ตาล
ภาชนะ
ศาสนะ
หมายถึง
หมายถึง
เครื่องใช้
เครื่องใช้
จำพวก
ตับเพื่อ
ถ้วย
ถ้วย
โถ
โถ
โอ
โห
ชาม
ชาม
หม้อ
หม้อ
ไห
ไห เด็กหญิงตวงพรพัฒนชูจำป3พิเศษ ได้ดีค่ะสวัสดีค่ะ